สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย งานของนักอนาคตศาสตร์ เตรียมเส้นทางเดินประเทศไทยใหม่ เป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรม โดยใช้ธรรมาธิปไตย ที่พระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้ 3 แนวทาง 1. อัตตาธิปไตย โลกาธิปไตย และธรรมาธิปไตย บัดนี้ได้มีผู้คิดค้นโครงสร้างมาตรฐานใหม่ของธรรมาธิปไตยเกิดขึ้นแล้วในยุค AI นะครับ จึงมาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด พาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทที่ติดกับดักการเมืองมาถึง 92 ปี ไปสู่การเป็นชาติมหาอำนาจใหม่ในยุค AI เป็นต้นแบบการปกครองแบบใหม่ของโลก ด้วยการประกาศ 4 พิหลัก ซึ่งจะเป็นมาตรฐานใหม่ของประเทศไทย เราจะประกาศต่อเวทีโลกและทำการเมืองโลก ด้วยตัวของประชาชนเองเลย โดยไม่ต้องอาศัยสสพรรคการเมือง คณะรัฐบาลและก็รัฐธรรมนูญอีกต่อไปละ เพราะเรามีมาตรฐานที่สูงกว่ารัฐธรรมนูญ นั่นคือ4พิหลักไทย เป็นมาตรฐานใหม่ที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก มาตรฐานใหม่นี้โลกทั้งใบต้องการ มนุษยชาติต้องการนะครับ ประชาชนทุกประเทศต้องการ คราวนี้ประชาชนคนไทยจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เป็นต้นแบบโลกเลย ว่าประชาชนสามารถปกครองตัวเองได้ และนี่คือคนไทยจริงๆ เป็นผู้อิสระอย่างยอดเยี่ยม อิสระอย่างยิ่งใหญ่ อิสระอย่างยิ่งยง ไทยยอยักษ์ ไทยแปลว่าอิสระ เติมยอยักษ์เข้าไปก็อิสระยอดเยี่ยม อิสระยิ่งใหญ่ อิสระยิ่งยง อิสระทั้งสามแบบนี้เขาเรียกว่าใครปกครองไม่ได้หรอกครับ ท่านต้องปกครองตนเอง เพราะนั้นก็ต้องมีระบบระบอบมารองรับการปกครองตนเอง ที่นี่ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ เรียกว่าประชาธิปไตยชั้นสูงหรือธรรมาธิปไตยนั่นเอง ขอเชิญเข้าเรียนรู้ธรรมาธิปไตย เรียนรู้โครงสร้างใหม่ มาตรฐานใหม่ของธรรมาธิปไตย ซึ่งไม่มีในตำรา มีเฉพาะงานของนักอนาคตศาสตร์แอดธรรมาธิปไตยเท่านั้น ซึ่งได้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตยของเราเจ็ดแล้ว จึงได้สร้างโครงสร้างมาตรฐานใหม่ของธรรมาธิปไตยเกิดขึ้น ดังนั้นทุกคนไทยที่เป็นชาวพุทธต้องเรียนรู้เพื่อที่จะปกครองประเทศเองนั่นเอง ผมจึงมาประกาศให้ท่านได้รับรู้รับทราบ แล้วก็เรียนรู้กัน ปรับตัวยกระดับอัปเกรดไปเป็นประชาชนไทยตัวจริง ที่สามารถปกครองตัวเองได้ เป็นพลเมืองต้นแบบโลกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาเรียนรู้ครับมาตรฐานใหม่นี้นะฮะ ซึ่งหาไม่ได้ในพรรคการเมืองไม่มีครับ มีเฉพาะนักอนาคตศาสตร์เท่านั้นเตรียมให้ท่านแล้ว ตามลิขิตของประเทศ ที่นี่ถอดรหัสลิขิตประเทศและสร้างประเทศไปตามลิขิตของประเทศนั่นเอง เพราะฉะนั้นเส้นทางเดินใหม่ก็จะต้องมาในยุคร10ซึ่งเป็นยุคทิ้งของเก่าติดตั้งของใหม่เพราะยุคร10ต้องติดทิ้งของเก่าและติดตั้งของใหม่ตามชื่อยุค เพื่อให้เกิดศรีวิไลนั่นเอง เพราะของใหม่นี่จะทำให้เกิดยุคศรีวิไลนั่นเองนะและเป็นการสร้างกิจดาเพนาในยุคร10นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เชิญชาวไทยทั้งหลาย ร่วมกันสร้างยุคศรีวิไลกัน โดยการทำตามสเต็ปขั้นตอนของนักอนาคตศาสตร์แอดธรรมาธิปไตยนั่นเอง ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านครับขอเชิญเข้าเรียนรู้เพื่ออัปเดตยกระดับท่าน เป็นคนไทยตัวจริง เป็นต้นแบบโลกเลยพลเมืองต้นแบบโลกขอเชิญครับ ผมแอดธรรมาธิปไตย ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ ต้องการให้เห็นข้อความที่เขียนไว้นะฮะ คำว่า Happy New Year ปี 25 นะครับ ไปถึง Happy New Year ไทยนะฮะ 2568 นะครับ สำหรับเป็นของขวัญนะฮะ for gift Solarnis นะฮะ Solarnis ก็คือท่านจะเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นนักใช้อำนาจอธิปไตย อย่างมืออาชีพ แล้วก็ advance ในระดับโลก นั่นคือของขวัญ ชั้นเลิศชั้นยอดที่ท่าน ทุกคนไทยที่มีบัตรประชาชนอายุ 18 ปี จะต้องเตรียมตัวแล้วครับนะเป็นโซลินิตนั่นเอง นะ ในช่วงปีใหม่สากลถึงปีใหม่ไทยเนี่ย ท่านต้องเรียนรู้อัปเดตยกระดับตัวตนท่าน นะมาเป็นโซลินิตกันนะเพื่อจะปกครองประเทศเองนะเป็นประชาชนคนไทยตัวจริง เลิกเป็นคนไทยตัวปลอมได้แล้วนะหวังว่าคงเข้าใจที่ผมพยายามอธิบายนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือกระจก ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็จะสั่งไว้ที่กระจก นะไม่ต้องออกเป็นกฎหมายในราชกิจจานุเบกษา ไม่ต้องเป็นรัฐธรรมนูญสั่งไว้ตรงนี้แหละครับเพราะเป็นลัทธิ ลัทธิมีความเชื่อท่านต้องเชื่อ5ประการ เชื่อว่าคนฉลาดคนเก่งคนทำงานตรงเวลาเร็วไวมีอยู่เต็มประเทศให้คนเหล่านี้มาทำงานแทนรัฐบาลครับนี่คือความเชื่อของ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ดังนั้นลัทธินี้ ไม่เชื่อถือรัฐบาล ไม่ใช้บริการรัฐบาลหมดยุครัฐบาลนั่นเองเข้าใจนะที่ผมอธิบายนี่แจ่มแจ้งชัดเจนอยู่แล้ว ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจคือลัทธิครอบครัวของท่านนั่นแหละครับ มีความเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยคนเก่งคนฉลาดคนทำงานเร็วไวถูกต้องตรงจุดแก้ปัญหาอย่างดียอดเยี่ยม มีอยู่เต็มประเทศให้คนเหล่านี้เขาเข้าถึงอำนาจรัฐแล้วได้งานไปทำของระดับชาติเลยเป็นอย่างนี้เพราะนั้นท่านใดครอบครัวใดมีคนเก่งคนฉลาดท่านรีบดีใจเชิญชวนกันดีอกดีใจโอ้ยฉันมีองค์ความรู้นี้นี่ป้ามีความรู้เรื่องนี้นะคุยกันภายในบ้านโอ้โหเราตั้งเก่งเรารู้เชี่ยวชาญชำนาญเรื่องนี้เราไปตั้งทีมเลยตั้งทีมซิตั้งทีมแล้วก็ไปเสนอ รัฐบาลรัฐไทยเนี่ยแหละเสนอประชาชนก็คือเสนอประชาชนนั่นเองอ่ะ ประชาชนได้รู้โอ้ครอบครัวคุณเก่งด้านนี้เชี่ยวชาญชำนาญนี้โอ้ นั่นแหละครับเวลาเขาดูเขาเห็นแล้วท่านก็รู้ว่าโลกมันจะต้องมีอะไรเตรียมอะไรคนเก่งคนฉลาดจะรู้โลกจะมีอะไรเตรียมอะไรประเทศไทยต้องเตรียมต้องทำอะไร ท่านเสนอมาในประชาชนได้เห็นแล้วโอ้อย่างนี้มันยอดเยี่ยมมัน นั่นแหละแล้วประชาชนก็จะเลือกเข้าใจไหมเลือกแล้วท่านก็จะได้งบประมาณไปทำแล้วงบประมาณไม่ต้องมาลองงบปีนี้มีงบจำหนดแค่นี้ไม่ต้อง คือคำว่างบประมาณเนี่ยเราจะสื่อสารเพื่อให้คนไทยเข้าใจว่ามีพอคุณได้งานเป็นมติของรัฐสภาแล้วคุณก็ต้องมีงบไปทำใช่ไหม แต่ที่นี่งบมันจะมีแบบโอ้แทบไม่จำกัดเลยเพราะว่าเราคนไทยทุกคนน่ะเป็นมนุษย์ทองคำวินัยแล้วเราจะ ผลิตเม็ดเงินบาทสกุลเงินบาทเข้ามาในกระแสเงินการเงินโลกเนี่ย ถึงพัน ล้านบาท พันล้านบาทนะครับ
ที่นี่นำเสนอการปกครอง ธรรมาธิปไตย ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ ของคนไทยและก็ประเทศไทยและก็ของโลกด้วย เพราะเป็นการปกครองที่ประชาชนปกครองตนเองได้เลย ไม่ต้องใช้สส ไม่ต้องใช้ตัวแทน ไม่มีคณะรัฐบาลนะครับ เป็นการปกครองของโลกอนาคตที่แท้จริงที่ประเทศไทย จะประกาศต่อเวทีโลก โดยใช้ธรรมาธิปไตยที่พระพุทธเจ้า ให้แนวทางการปกครองไว้3แนวทางคืออัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย โลกทั้งใบเนี่ยใช้อยู่2อันเท่านั้นเองคือ อัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยนะฮะส่วนธรรมาธิปไตยยังไม่ได้ใช้ ประเทศไทยจะประกาศใช้ นะฮะในปี 2568 นี่แหละครับเพราะนั้น ก็ผมขอ นำเสนอของขวัญปีใหม่ 2568 ที่คนไทยควรจะได้การปกครองธรรมาธิปไตยที่ประชาชนปกครองตนเองฮะ ไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองไม่มีคณะรัฐบาลและไม่มีรัฐธรรมนูญ เพราะเราจะมีมาตรฐานที่สูงกว่ารัฐธรรมนูญ เรียกว่าสี่อภิหลักไทย เป็นมาตรฐานที่สูงกว่ารัฐธรรมนูญถึง4เท่า และเราจะประกาศต่อเวทีโลก ใช้สี่อภิหลักไทยทำการเมืองโลก ในยุค AI นั่นเอง ดังนั้นจึงขอเชิญชาวไทยทั้งหลาย ร่วม เส้นทางอริยประเสริฐนี้กับแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ เพื่อสร้างชาติไทยใหม่ ซึ่งเป็นชาติไทยตัวจริง ปรากฏต่อเวทีโลกนั่นเอง วันนี้เป็นเวลาเคารพธงชาติก็ขอ ยืนเคารพเพลงชาติ สักครู่ครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยนักรัฐศาสตร์ยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ